สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝาก เข้ามาดูหลานน้อยครับ ตึ๊บ เอ๊ะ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  เอ็งเอ็ง เอ็งเอ็งน้อยเอ้ย เอ็งเอ็ง ติงลิงติงลิงเริ่มเป็นแล้วนะครับ มองเห็นแล้วนะครับ น้องมองเห็นแล้วนะเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะหยอกเล่นได้แล้วเนี่ย เนี่ยรู้เรื่องแล้วเนี่ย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 ดูดิ ดูดิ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  นี่ครับ ออมทองเอ้ย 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 นี่ฮะออมทองเอ้ยติ๊ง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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามามา อันนี้เลย ติ๊ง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  มานี่ นี่ครับ อืม อืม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  อืมอืม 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 นะมาให้ตาอุ้มหน่อยนะ ตึ๊บมาให้ตาอุ้มหน่อยโอ้ย ลูกจังเลยเนี่ย ลูกจังเลยเนี่ย อืม อืม เมาเมา เมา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  เมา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  ออมทองเอ้ย ออมทองเอ้ย อืม ออมทองเอ้ยเมาวิเมา เมา เมาอืม อืม นะดิ้ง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  ดิ้ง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 กลัวกลัวกลัว ไม่ให้แม่ไม่ให้แมนเล่นหรอกเมื่อกี้แมนเห่าอยู่เลยพ่อถ่ายคลิปแมนเห่า เขาไม่ให้เล่นเลย นะไม่ให้เล่นเลย อ่ะเอาขึ้นละ เดี๋ยวเอาขึ้นได้เหมือนเดิมนี่แหละไอ้ใส่มือไว้นี่แหละใช่ไหม นะออมทองเอ้ยออมทอง ออมทอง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 ออมเงินออมทองออมเงินถุงทองถุงทองถุงทองออมทอง จริงนี่นะฮะน่ารักใช่ ดูดิ เริ่มมองเห็นนะครับเริ่มมองเห็นแล้ว นะครับเริ่มมองเห็น นะ ติงเลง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 ตัวเล็กๆเล็กๆขนปุยปุยยังเดินไม่ได้นะครับกำลังเดินกำลังหัดตั้งไข่อยู่ตอนนี้กำลังตะละตะและอยู่เลย ดูครับ แนบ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 อยู่เลย แนบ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 อยู่เลย ใช่ไหม เออ เออ นี่ครับดูดินึกว่าตุ่นนะเนี่ย หน้าเหมือนตุ่นเลยออมเงิน ออมทองยังไม่นั่นเลยเห็นไหมเนี่ยออมทองยังนิ่งอยู่เลยเนี่ย ใช่ไหม เออเนาะ อะไรนี่บัดนี้เดินมาที่บัดอยากออกก็ได้คะแนน ติงเลงเลงติงเลงเลงติงเลงเลงติงเลง ติงเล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 ง ติงเลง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  อ่ะเดินไปกินนมแม่ครับเดินไปกินนมแม่แม่เดินหนี แม่เดินหนีซ้ำเลยไม่ได้กินเลย แม่เดินหนีเลยไม่ได้กินนมเลย ออมเงินเอ้ยออมทอง ออมทองเอ้ย นั่นนี่เร็วมานี่เร็วออมทองเร็ว นี่เร็วมามา มาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ออมทอง ออมทองเอ้ย ออมทอง ออมทอง ออมทองเอ้ยปุยเอ้ย ออมทองเอ้ย ออมทองเอ้ยมานี่เด้มานี่เด้ ออมทองเอ้ยมานี่เด้มานี่เด้มา มา เดินมา เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาเอ๊ะเห่าอะไรกันนะนี่ ออมทองเอ้ยมาลูกมามามา มาลูกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  นี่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  นี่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  มาแล้วมาแล้วนี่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 เป็นไงกัน เอ๊ะ นี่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  นี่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  นิ่ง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  นั่นแหละเพราะว่าอย่าเห่าไง นิ่ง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  นิ่ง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  จะเดินไปพ่อก็สุดเอื้อมแล้วเนี่ยพ่อยอมไม่ได้สุดเอื้อมแล้วเนี่ย นี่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  นะครับป่าน้อย คันแควคันแคว นะครับก็ฝนตกทั้งคืนนะ FC ตั้งแต่เมื่อคืน นะตั้งแต่เมื่อคืนจนเวลาเนี่ยฝนยังไม่หยุดตกเลย นะครับฝนตกแล้วก็มวลน้ำเยอะมากๆตอนนี้ นะครับมวลน้ำเยอะมาก โอ้โหก็เลยพา FC ดูก่อน นี่ ดีนะครับเมื่อวานที่ทาสีเสร็จก่อนที่ฝนจะตกเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆมีแดดเนาะ ช่วงบ่ายๆมีแดดสีก็เลยโอเคเลยนะครับ นะ พอเมื่อคืนมาเนี่ยโอ้โหฝนตกแบบถล่มทลายเลย ตกทั้งคืนแล้วก็ตกแรงมากเลยเมื่อคืนนี้นะครับ ตกทั้งคืนตกแรงโอ้โห นะ เลยเป็นห่วงสภาพเห็น ฟ้าฝนอย่างนี้แล้วบอกได้คำเดียวเลย แต่ว่าช่วงบ่ายๆอาจจะหยุดตกนะครับช่วงบ่ายอาจจะไม่ตกเพราะว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วฝั่งโน้นนะครับฟ้าเริ่มเปิดเป็นสีขาวแล้วมีแสงแดดส่อง ลำไรลงมานิดๆแล้วนะครับ แปลงลามก็โอเคนะครับอยู่ในบ้านตรงที่เป็นลานปูนมันก็แห้งตรงนี้มันเป็นดินทรายเนาะเป็นดินทรายมันโดนความชื้นมันก็เปียกแล้ว ละอองฝนหน่อยนึง นะครับแต่ห้องที่เขานอนนั้นเป็นพื้นปูนนะครับมันแห้งนะครับมันมีฟางรองรับให้น้องอยู่ มันก็แห้ง โอเคครับ FC ก็สุดท้ายก็ฝากกับ FC ด้วยนะครับนะผลิตภัณฑ์อาหารทะเลของฝาก นะครับอาหารทะเลมีทั้งหมด30รายการ นะครับราคาต่ำสุดตั้งแต่100บาทขึ้นไปปริมาณนะครับราคาถูกปริมาณเยอะนะครับนะ ราคาโรงงานจัดให้เลยขอบพระคุณทุกท่านมากนะฮะสนใจผลิตภัณฑ์อาหารทะเลของฝากก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 061-179-5595 นะครับหรือ 098-962-6422 ทักมาที่ LINE ID E27GRG ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ